ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการใช้ฟิล์มเซรามิก7 Cool นะครับผม การใช้งานจริงของรถผมเองนะครับผม อันนี้ที่ผมติดตั้งรอบคันก็คือเบอร์ 80 นะครับ รอบคันบานหน้า 40% นะครับ กลางวันเนี่ยภายนอกมองเข้ามาในรถไม่เห็นนะครับ ส่วนกลางคืนที่ลูกค้าจะมีปัญหากันมากมายคือถามว่า ใช้งานได้ไหมเห็นชัดไหมถนนไม่มีไฟถนนต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปเขาค้อนะครับ เวลาทุ่มครึ่ง เป็นถนนเส้นที่ถามว่ามืดไหมก็ค่อนข้างที่จะมีไฟบ้างไม่มีไฟบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับผมเบอร์ 40% นะครับฟิล์มเซรามิก7 Cool นะครับ ตอนนี้อยู่ในถนนที่มีไฟนะครับ เห็นไฟตามถนนนะครับ เรามองได้ชัดเจน ขับสบายนะครับ ด้านข้าง มองไปที่กระจกข้างนะครับ นะครับชัดแจ๋วมองเห็นรถข้างหลังชัดเจนนะครับ ไม่มีปัญหาการใช้งานใดๆ ตรงนี้อยู่ช่วงไม่มีไฟนะครับ อยู่ถนนที่ไม่มีไฟ นะครับ เราก็ใช้งานได้ปกติชัดเจนด้านข้างมองเห็นรถข้างๆนะครับส่องไปที่กระจกข้าง ครับ เห็นชัดเจนครับว่า 80% ด้านข้างใช้งานในตอนกลางคืนบนถนนที่มีไฟน้อยหรือไร้ไฟได้ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นคลิป1คลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถ่าย คลิปที่เป็นถนนที่ไม่มีแสงเลย หรือเรียกว่าถนนที่ไร้ไฟจริงๆ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากนะครับ